ไปถ้ำนาคาครั้งแรกมาดูกันว่าใช้เวลาไปเท่าไหร่ ปุ๊กกับพี่โฟกออกเดินทางกันเย็นวันศุกร์ขับรถไปจอดที่สุวรรณภูมิแล้วก็ขึ้นเครื่องจากสุวรรณภูมิไปลงอุดรนั้นก็เช่ารถแล้วก็ขับรถไปที่บึงกาฬใช้เวลาเดินทางอีกประมาณเกือบสามชั่วโมงรอบนี้เราไปกันทั้งหมด
จาก รอบ
แปด คนค่ะและก็เป็นการขึ้นถ้ำนาคาครั้งแรกของทุกๆคนด้วยเนื่องจากกลุ่มเรามีกันหลายคนนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ก็จะมีไกด์ไปด้วยสองคนช่วงแรกของการขึ้นเนี่ยก็จะเป็นบันไดซะส่วนใหญ่ไกด์ก็จะคอยบอกตลอดทางนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ว่าไม่ต้องรีบเดินเหนื่อยตรงไหนก็ให้พักถ้าขึ้นไม่ไหวแล้วเปลี่ยนใจอยากจะลงเนี่ยก็ให้บอกได้เลย
เลย
ซึ่งตอนที่ขึ้นไปก็มีคนเดินไม่ไหวแล้วก็เปลี่ยนใจลงมาก่อนก็มีค่ะ แต่กลุ่มเราไม่มีใครถอดใจทุกคนมุ่งมั่นที่จะไปให้ถึงให้ได้
ค่ะ ค่ะ
เราใช้วิธีการแวะพักตลอดทางเพื่อออมแรงก็จิบน้ำบ่อยๆเอาค่ะ
แล้ว
เราไปขึ้นถ้ำนาคากันวันเสาร์นะคะ
ค่ะ
คนก็จะเยอะหน่อยบางช่วงก็จะมีการออกันบ้าง
หน่อย
ช่วงที่ออเนี่ยเราก็จะได้พักไปในตัว แล้วก็จะมีจุดให้แวะถ่ายรูปหลายที่ค่ะ ช่วงที่แวะถ่ายรูปเนี่ยก็เหมือนเป็นการพักเหนื่อยไปในตัวด้วยที่นี่เขาจะแบ่งการเดินเป็นจุดนะคะ
ที่
ตั้งแต่จุด A ถึง L โดยจุด
L
E เนี่ยเขาจะเรียกว่าจุดวัดใจหรือว่าจุดกลับตัวนะคะ ถ้าใครเดินต่อไม่ไหวก็ให้กลับตัวตั้งแต่จุดนี้
คะ
เพราะหลังจากนี้จะมีบันไดที่ค่อนข้างชัน แต่ถ้าเลยจุด
มาก
E ไปได้ก็น่าจะไปถึงแล้วเราก็เดินมาถึงจุด
ค่ะ
K กันแล้ว พอเดินขึ้นบันไดไปเราก็จะเห็นวิวแบบนี้เลยค่ะ
ค่ะ
สวยมาก ในที่สุดก็ถึงจุด
มาก
L แล้วค่ะจากจุดนี้เราก็ต้องรอคิวเข้าถ้ำนะคะ
ค่ะ
ถ้าวันไหนคนน้อยเนี่ยก็จะได้เข้าถ้ำเลย
คะ
แต่ปุ๊กไปวันเสาร์ค่ะ
แต่
คนเยอะหน่อยก็เลยต้องรอคิว เราก็จะนั่งกินข้าวกลางวันรอกันตรงนี้ ไกด์ก็จะพกเครื่องดื่มกับน้ำเย็นๆขึ้นมาให้เราด้วยค่ะพอถึงคิวเราก็จะได้ลงไปในถ้ำปุ๊กก็จะมีไกด์นำทางลงไปท่านหนึ่งท่านหนึ่งก็จะรออยู่ข้างบนคอยเฝ้าของให้เรา
นี้ ค่ะ กลุ่ม อีก
เพราะเขาไม่อนุญาตให้นำอาหารหรือเครื่องดื่มลงไปด้วยนะคะ ตรงนี้จะเป็นจุดที่เขาบอกว่าเป็นลำตัวพญานาคคนก็จะมายืนรอเข้าคิวถ่ายรูปกันค่ะไฮไลท์ของจุดนี้ก็คือจุดที่เป็นจุดครอบเศียร
ค่ะ ค่ะ
ทุกคนก็จะมาต่อคิวเพื่อรอขอพรกันค่ะ
ค่ะ
ตรงที่ปุ๊กรอต่อคิวอยู่เมื่อกี้ก็จะมีหัวใจพญานาคนะคะ ตรงนี้เอาไว้ขอพรเรื่องสุขภาพพอถึงคิวเราก็จะเข้าไปตรงจุดครอบเศียรแล้วก็ให้ขอพรได้หนึ่งข้อ
ภาพ
พอเสร็จจากตรงนี้ก็อย่าลืมมาถ่ายรูปกับป้ายนะคะ
ค่ะ
จะได้เก็บเป็นที่ระลึกว่าครั้งหนึ่งในชีวิตเราได้มาพิชิตถ้ำนาคาแล้ว จากนั้นยังไม่เสร็จนะคะ ไปกันต่อค่ะตรงนี้จะเป็นเศียรที่สี่นะคะ
ค่ะ
ไกด์บอกว่าเพิ่งค้นพบยังไม่มีในแผนที่เดินมาอีกหน่อยก็จะเจอกับสะดือภูลังกาหรือว่าบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ค่ะ
ค่ะ
ที่ถัดมาเราก็ขึ้นไปไหว้ที่เจดีย์หลวงปู่วังค่ะ ไกด์บอกว่าถ้าใครขึ้นไม่ไหวให้รออยู่ข้างล่าง เพราะมีบันไดเนี่ยร้อยสี่สิบขั้นกลุ่มเราเนี่ยขึ้นกันไปครบทุกคนค่ะ
แต่
ข้างบนก็จะเป็นเจดีย์ที่เก็บอธิธาตุของหลวงปู่วังนะคะ จุดต่อมาเราไปกันที่ถ้ำหลวงปู่วังค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นจุดที่เปิดดวงเปิดทรัพย์เปิดโชคเปิดลาภนะคะ ทุกคนก็จะเตรียมเปิดกระเป๋าสตางค์นะคะ เปิดแอปธนาคารในมือถือ แล้วก็เอาแบงค์ต่างๆมาวางไว้บนพานเพื่อขอโชคขอลาภจุดถัดมาคือจุดไฮไลท์ของการมาขึ้นถ้ำนาคาในครั้งนี้เลย
ค่ะ
ตรงนี้จะเรียกว่าเศียรที่หนึ่งนะคะ
ค่ะ
เป็นจุดที่เราจะเห็นดาราหลายคนมานั่งถ่ายรูปกันตรงนี้นะคะ
คะ
จากนั้นก็จะไปยืนขอพรตรงข้างหูท่านนะคะพรที่ขอก็จะเป็นข้อเดียวกันกับตรงจุดครอบเศียรเสร็จจากจุดนี้ก็ได้เวลาลงจากถ้ำแล้วค่ะตรงทางลงก็จะเจอกับอีกเศียรหนึ่งนะคะ
คะ ค่ะ ค่ะ
ตรงนี้จะเป็นเศียรที่สามแล้วเราก็เดินมาถึงข้างล่างกันตอนบ่ายสามโมงครึ่งค่ะ
แล้ว
ขึ้นกันตั้งแต่แปดโมงเช้านะคะ สรุปว่าเราใช้เวลาเดินขึ้นลงทั้งหมดเจ็ดชั่วโมงครึ่ง ใครเคยมาขอพรที่นี่แล้วมาแชร์ประสบการณ์กันหน่อยนะคะ
ค่ะ